ช่วงนี้ถ้าใครที่ติดตามตลาดอยู่ จะเห็นเลยนะครับว่ามีสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่โดดขึ้นมามาก นั่นก็คือทองคำนี่แหละครับ อยู่ดีๆ ราคาก็พุ่งพรวดขึ้นมาอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาไขคำตอบกันครับว่า อะไรคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันแน่ นี่เลยครับตัวเลขที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง เมื่อเช้าวันที่ผ่านมานี่เอง ราคาทองคำพุ่งทะยานไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกต้องจับตามองกันเลย คำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น อะไรที่มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่ทำให้ราคาทองคำร้อนแรงได้ขนาดนี้ เรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยครับ มาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลยนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นผู้กุมชะตาของตลาดการเงินเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าเฟดนั่นเองครับ ไอ้ตัวเลข 67%นี่มันบอกอะไรเรา คือมันสะท้อนว่าตอนนี้นักลงทุนในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเฟดกำลังจะลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งการคาดการณ์แบบนี้แหละครับที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้คนหันมาสนใจทองคำกันมากขึ้น ก่อนจะไปต่อเรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนนะครับ สินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทน คือปกติถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยเราก็ได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ หรือถ้าซื้อหุ้นก็อาจจะได้เงินปันผล แต่สำหรับทองคำการถือไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่มีดอกเบี้ยไม่งอกเงยขึ้นมาเอง นี่แหละครับคือความหมายของมัน ทีนี้พอเรารู้จักสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนแล้ว ภาพนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องค่าเสียโอกาสเนี่ย คือถ้าดอกเบี้ยมันสูงๆ การที่เราไปถือทองคำมันก็เหมือนกับเราทิ้งผลตอบแทนดีๆจากพันธบัตรไปฟรีๆใช่ไหมครับ แต่พอดอกเบี้ยมันต่ำมากๆอ่ะ การถือทองคำมันก็ดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย เพราะเราไม่ได้เสียโอกาสอะไรไปมากนัก นอกจากเรื่องของเฟดแล้วเนี่ย อีกอย่างที่ตลาดจับตามองกันอยู่ก็คือสัญญาณเตือนต่างๆ จากภาพรวมเศรษฐกิจครับ ดูข้อมูลล่าสุดสิครับ ตลาดแรงงานเริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้วนะ เดือนตุลาคมนี้มีการเลิกจ้างสุทธิ โดยเฉพาะในภาครัฐกับค้าปลีกเนี่ยเห็นชัดเลย มันเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะ เศรษฐกิจอาจจะเริ่มสะดุดแล้วหรือเปล่า 3 ปีครึ่ง โอ้โห นานมากนะครับ ที่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคไม่เคยดิ่งลงไปแตะจุดต่ำสุดแบบนี้มาก่อน เป็นอีกสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลย กราฟนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เทียบกันปีต่อปีเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคหายไปถึง 30%เลยนะ แล้วทำไมมันน่ากังวล ก็เพราะว่าพอคนเริ่มไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็จะไม่อยากใช้เงินไงครับ ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปได้เลย แล้วพอสัญญาณไม่ดีมันเริ่มมาแบบนี้ นักลงทุนเขาก็ต้องเริ่มหาที่ปลอดภัยกันแล้วล่ะครับ ซึ่งนี่ก็คือปัจจัยที่ 3 เลยครับ คือเรื่องของจิตวิทยาตลาดที่เปลี่ยนไป ทุกคนเริ่มมองหาสิ่งที่เรียกว่า safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยกันแล้ว แล้วทำไมต้องเป็นทองคำล่ะ คือในเวลาแบบนี้ครับ ทองคำมันเหมือนเป็นเกราะชั้นดีเลยนะ ไม่ว่าจะเอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อหรือความไม่แน่นอนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น นักลงทุนเลยเริ่มย้ายเงินออกจากสินทรัพย์เสี่ยงๆอย่างหุ้น มาหาที่พักพิงที่มั่นคงกว่า อย่างทองคำนี่แหละครับ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ ก็บอกว่าทองคำกำลังพิสูจน์คุณค่าของมันอีกครั้ง คือมันย้ำให้เห็นเลยว่าณเวลานี้เนี่ยทองคำไม่ใช่แค่ของสวยงาม แต่มันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญจริง ๆ ในการปกป้องความมั่งคั่ง โอเค พอเราเอาทั้ง 3 ปัจจัยมารวมกันแล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คือ และทิศทางของทองคำในอนาคตล่ะจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้ต้องบอกว่าทองคำมีเสน่ห์ดึงดูดแบบคูณ 2 เลยครับหนึ่งคือเป็นเหมือนหลุมหลบภัยที่ช่วยป้องกันความเสี่ยง และอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นดาวเด่นที่มีโอกาสทำกำไรสูง เพราะราคามันมีแนวโน้มจะขึ้นไปอีก แล้วผลงานที่ผ่านมาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ ดูสิครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยราคาทองคำบวกมาแล้วกว่า 50%โอ้โห ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่สุดยอดมากๆเลยในภาวะตลาดแบบนี้ แล้วที่สำคัญนะ นี่ไม่ใช่แค่การฟื้นตัวธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันกำลังพุ่งไปใกล้จะทำลายสถิติสูงสุดตลอดกาลที่เคยทำไว้แถวๆ 4,400 ดอลลาร์เลยทีเดียว แสดงว่าแรงส่งนี่มันมหาศาลจริงๆนะ ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ ในขณะที่ราคาทองคำกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ประกายของมันจะยังอยู่แบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน หรือว่ามันเป็นแค่พลุที่สว่างวาบแล้วก็หายไป เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ